สวัสดีครับวันนี้อยู่กับไร่พ่อจอมนะครับพามาชมสวนพริกไทย นะครับสวนพริกไทย เป็นพริกไทยซีลอนนะครับอันนี้ก็เป็นกิ่งตุ้มที่ ทำตุ้มตอนไว้นะครับ อันนี้เขาเรียกไหลนะครับ ไหลที่มา ไหลพวกนี้สามารถเอาไปชำเป็นกิ่งพันธุ์ได้นะครับ ก็คือตัดที่แตก แตกอย่างเงี้ยไปชำนะครับ ถ้าไม่ตัดออกนะครับเขาก็จะลูกจะไม่ดกนะครับแต่ถ้าลูกดกเกินก็จะไม่มีไหล นะครับ สำหรับพริกไทยนะครับพริกไทยใช้เสาสูงอยู่ที่ประมาณสามเมตรครึ่งนะครับเท่าที่เราเห็นนี่ก็คือ อ่าสามเมตรครึ่งถึงสี่เมตรนะครับเสาหน้าสี่นะครับเป็นคอนกรีตนะครับ พริกไทยที่เห็นนี่ก็เป็นพริกไทยซีลอนนะครับพริกไทยซีลอน อ่าไร่ที่พามาดูนี่ก็ปลูกอยู่ที่ประมาณ สี่ห้าพัน หลักนะครับ สี่ห้าพัน หลักใช้ ระยะการปลูกเนี่ยห่างกันอยู่สอง สองเมตรครึ่งนะครับ คือ สองจุดห้า เมตรนะครับต่อเสานะครับ ระยะเสา สองจุดห้า เมตรต่อเสา พริกไทย จริงแล้วผม สวนแก้วมังกรไร่พ่อจอมนะครับ ได้ทำพริกไทยขึ้นมาก่อนทำสวนแก้วมังกรนะครับ ก็คือทำพริกไทยแล้วก็ได้เงินจากพริกไทยแล้วก็มาลงทุนแก้วมังกรต่อนะครับพริกไทยที่เราทำเป็นพริกไทยซีลอนนะครับพวงยาวเม็ดใหญ่ นะครับพวงยาวเม็ดใหญ่ นะครับพริกไทยซีลอนจะพวงยาวเม็ดใหญ่แล้วก็ อ่า กลิ่นไม่ค่อยฉุนเหมือนซาราวักนะครับอ่าเป็นพริกไทยซีลอนเลื้อยเป็นเสาอย่างนี้ขึ้นไปนะครับอ่า ก็จะดูแลง่ายนะครับถ้าเป็นพริกไทยซีลอนแล้วจะดูแลค่อนข้างง่ายนะครับ ต้นใดเสียหายเราสามารถปลูกทดแทนกันได้นะครับให้ผลระยะยาวนะครับถ้าเป็นพริกไทยให้ผลระยะอยู่ที่สิบห้าปีนะครับ กิโลต่อกิโลผลสดนะครับกิโลละประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นกิโลขายส่ง นะครับขายส่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับไม่รวมค่าจัดส่งอันนี้คือราคาหน้าสวนแต่ราคาในตลาดก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับที่เป็นตลาดขายส่งแต่ถ้าซื้อปลีกทั่วไปก็หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ อันนี้ก็จะปลูกเป็น เป็นทุเรียนแซมไปด้วยนะครับทุเรียนแซมไปด้วย พาทุกท่านมาชมนี้ก็ ดินนะครับบางบางบางท่านถามว่าดินดินยังไงนะครับ ดินทั่วไปเป็น ดินทรายดินทรายผสมทรายก็ได้นะครับ แต่พริกไทยที่ชอบนะครับก็คือขี้วัวนะครับ จะไม่ใช้ขี้ไก่นะครับถ้าเป็นพริกไทย นะครับระบบน้ำถ้าวางได้รอบได้รอบอย่างนี้ก็ยิ่งดีเลยนะครับระบบน้ำจะวางรอบอย่างนี้ได้ก็ยิ่งดีเลย ครับผม ดินนะครับดินทั่วไปแล้ว รากพริกไทยจะออกไม่ไกลนะครับที่เราเห็นอยู่นี่ต้นพริกไทยอายุ เท่า เท่ากับผมเริ่มทำเลยก็คือ อายุพริกไทยตรงนี้ ก็น่าจะ เจ็ดแปด ปีแล้วนะครับ เจ็ดแปด ปีแล้ว ก็คือ เริ่มทำตั้งแต่แรกๆครับก็คือ เจ็ดแปด ปีเลยนะครับ อายุต้นก็ยังไม่โทรมนะครับเก็บได้ผลผลิตตั้งแต่ปีที่สองขึ้นไปที่เต็มที่นะครับปีแรกเก็บผลผลิตยังไม่เต็มที่นะครับปีที่สองจะเก็บผลผลิตเต็มที่ อ่าอันนี้เป็นระบบน้ำอ่าให้กับ ทั้งพริกไทยแล้วก็ อ่า ทุเรียนด้วยนะครับ อากาศค่อนข้าง ค่อนข้างถามมาว่าอากาศดีไหมอากาศค่อนข้างดีนะครับถ้าเป็นภูเรือนะครับ ภูเรืออากาศเย็นนะครับไม่ร้อนนะครับไม่ร้อนแต่เย็นหาช่วงร้อนจัดก็ร้อนจริงๆ ครับถ้าเย็นก็คือ อ่า เย็นจัดเลยนะครับเย็นจนใบใบเนี่ย แห้งไปเลยแต่วิธีการบำรุงนะครับอ่าอย่างที่แจ้งนะครับอ่าขี้วัวนะครับถ้าถ้าถ้ามีขี้วัวนี่ใส่ได้เต็มที่เลยนะครับอ่าแต่ขี้วัวนี่ อ่า เราจะไม่ใช้ขี้วัวแบบอ่าเป็นก้อนนะครับก็ก็คือใช้ขี้วัวรีดนะครับ ใช้ขี้วัวรีดเลย แล้วก็ กระจายเขาชอบมากนะครับอ่าขี้วัวแล้วก็ให้น้ำให้ปุ๋ยเต็มที่นะครับอันนี้ ท่านใดต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ทักเข้ามานะครับทักสอบถามเข้ามาได้นะครับสวนแก้วมังกร อ่าสวนแก้วมังกรไร่พ่อจอมยินดีให้คำแนะนำเกี่ยวกับพริกไทยนะครับผม สำหรับพริกไทย ขอบคุณมากครับ